มามาครับ คำใหญ่ๆเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟเนาะครับ มื้อนี้ผมก็ได้แนวกินแซ่บๆมาสู่กินเนาะครับ มื้อนี้ได้เมนูยำขนมจีนน้ำพริกน้ำย้อยครับ นี่ครับ น้ำย้อยเนาะครับ สั่งมานำหมู่ดอกครับเนี่ย เบิ่งนั่นแหละครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ หอมกระเทียมเจียวครับเนี่ย ส่ำนี้ก่อน มาเด้อครับพี่น้อง มากินยำขนมจีนน้ำพริกน้ำย้อยนำกันเนาะครับนี่ เว้าแล้วก็น้ำลายไหลครับ มามาครับ มากินแซ่บๆนำกันครับนี่ มื้อนี้ก็ได้เป็นผักลวกเนาะครับ บ่มีผักสดครับ ผักก้านจองลวก ผักบุ้งลวกครับ มามาครับ เบิ่งนั่นล่ะครับ ขนมจีนลวกมาใหม่ๆ เส้นยาวเหนียวนุ่มครับ คนให้เข้ากันก่อน เครื่องแน่นๆเลยครับเนี่ย ใส่มือคือเก่าเนาะครับ คันบ่ใส่มือมันบ่แซ่บตั๊วครับ ใส่มือหยุมเอา หอมครับ หอมมันหอมแดงเจียวกับกระเทียมเจียวเนาะครับเนี่ย น้ำย้อยสั่งมานำหมู่ครับ ผักบุ้งลวกครับ ปลาทู ไข่ต้ม มีอยู่สอง เอ้ย มีอยู่หน่วยหนึ่งครับ ผ่าเคิ่งเนาะครับ ผักก้านจองลวก ไปเก็บเอาอยู่ข้างๆ หมู่บ้านจัดสรรใกล้ๆ นี่เนาะครับ ผักบุ้งคือกัน เมนูโปรดเลยล่ะครับนี่ ข้าวปุ้น เฮ็ดอิหยังกินก็แซ่บครับ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ มา มาครับ คำใหญ่ๆ เลยครับเนี่ย เข้ากันอยู่ตัวละครับเนี่ย กับผักก้านจอง ผมว่าน้ำย้อยมันคล้ายๆ กับหอมแดงทรงเครื่องนะครับ แซ่บครับ ข้าวปุ้นพันหมูยอ มื้อนี้วันหยุด บ่ได้ไปทางไหนดอกครับ นั่นแหละ เฮ็ดแนวกินแซ่บๆ มาสู่กินนั่นแหละครับ ข้างนอกก็ฝนตกรินแหม ก็เลยเข้ามากินในเฮือน หมูยอก็แซ่บแซ่บดอกครับเนี่ย ซดเอา ครับ <coughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ